ครับผมมาต่อกันที่ข้อต่อไปกันเลยนะครับผมซึ่ง ยากอีกแล้วครับผม มาครับ เรามาดูในส่วนของข้อนี้กันนะครับผมโจทย์เนี่ยบอกว่า ถ้า a น้อยกว่า 0 แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อเจอก็ต่อเมื่ออีกแล้วนะครับผม ก็ต่อเมื่อ x เนี่ยน้อยกว่า y นะครับผม แน่นอนครับผมในส่วนของข้อนี้เนี่ยเราเจอทั้ง เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าเราเจอทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งมากกว่าน้อยกว่า แล้วเราก็เจอ ก็ต่อเมื่ออีกนะครับผม มาครับ เรามาทำกันเลยนะครับผมก็คือโจทย์เนี่ยมันให้มาแล้วนะครับผมว่า ให้ a b c x y เนี่ย เป็นจำนวนเต็มนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับผมเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้นิยามบางส่วนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเขียนในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมนิยามเนี่ยมันบอกไว้ว่า เมื่อ p มากกว่า q ก็ต่อเมื่อ p ลบ q แล้วเป็นจำนวนนับที่เป็นบวกนะครับผม ก็จะเป็นจำนวนนับ ที่เป็นบวก แล้วก็เขาให้มาว่าเป็น a เนี่ย มีค่า น้อยกว่า 0 a น้อยกว่า 0 ก็ต่อเมื่อ ลบ a นะครับผมจะเป็นจำนวน นับ เช่นเดียวกันมาครับผมต่อไปเนี่ย เราก็มาเริ่มการพิสูจน์เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราเจอ คำที่เรียกว่าก็ต่อเมื่อนั่นหมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ทั้ง ขาไปและ ขากลับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมในส่วนของขาไปก่อนนะครับผมโดยเราเนี่ย จะสมมุติ เราจะสมมุติให้ ax มีค่า มากกว่า ay ซึ่งใน ส่วนนี้นะครับผมเราเนี่ยต้องการที่จะพิสูจน์ว่า ตัวของ x เนี่ย มีค่าน้อยกว่า y จริงหรือเปล่า นะครับแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับผมเนี่ยจาก x จาก ax นะครับผมจาก ax มีค่ามากกว่า ay ก็จะได้ว่า ax เนี่ยลบ ay จะเป็นจำนวนนับที่เป็นบวกนะครับผม เนื่องจาก เนื่องจาก a มีค่าน้อยกว่า 0 ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคิดไปเลยได้นะครับผมว่าถ้า a เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 0 นั่นหมายความว่าลบ a จะต้องมีค่าเป็นบวกครับผม ลบ a ก็จะเป็นจำนวน เป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นเดียวกันนะครับผม และนั่นจะทำให้เรารู้ว่า ตัว 1 ส่วน ลบ a เนี่ยก็จะเป็น สมาชิกของจำนวนนับเช่นเดียวกัน ซึ่งถามว่า ทำไมต้องมี ตัวนี้นะครับผม เพราะว่า มาครับ มาเริ่มดูกันเลยนะครับผม ก็จะเป็น ax มีค่ามากกว่า ay ซึ่งในส่วนนี้นะครับผม เราเนี่ย ไม่ต้องการตัว x เลยครับ เพราะเราต้อง เราไม่ต้องการตัว a ครับ ขออภัยด้วย เราเนี่ยจะไม่ต้องการตัว a เลย เราเนี่ยต้องการแค่ x กับ y ครับผม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง กำจัดตัว a ออกไป ซึ่งการกำจัดเนี่ย ตัวมันจะมีตัว a ที่ ติดลบอยู่ เพราะฉะนั้น เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอา ค่าของ 1 ส่วนลบ a เนี่ย ไปคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับผม เพื่อที่จะ กำจัดลบ a ออกไปนะครับผม นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็จะได้เป็น ค่าของลบ x มีค่ามากกว่า ถ้าในส่วนนี้จากที่เราพิสูจน์แล้วนะครับผม เราเนี่ยมองแบบนี้ได้ด้วยครับ พอเราคูณตัว เป็น ax คูณกับ 1 ส่วน ลบ a มีค่ามากกว่า ay คูณกับ 1 ส่วน ลบ a พออย่างนี้แล้วนะครับผม เราก็จะได้ คำตอบมาจะเป็น ลบ x บวกด้วย y จะเป็น จำนวน สมาชิกของจำนวนนับ แน่นอนนะครับผม นั่นหมายความว่า ไอตัวของค่า y ลบ x เนี่ย y ลบ x ก็จะเป็น สมาชิกของจำนวนนับเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะสรุปได้เลยนะครับผมว่า ดัง นั้นค่า y จะมีค่ามากกว่า x หรือ x มีค่า น้อยกว่า y นั่นเองครับทำให้เราพิสูจน์ว่า ในการพิสูจน์ของเราเนี่ยที่พิสูจน์ในตัวของขาไปอะครับผม เป็นจริงนะครับผม ต่อไปเราจะไปในส่วนของการพิสูจน์ขากลับกันนะครับ มาครับผม ต่อไปเราจะมา พิสูจน์ในส่วนของ ขากลับกันต่อนะครับผม เพราะเราพิสูจน์ขาไปแล้วเมื่อกี้ มาครับ ก็ตั้งเลยนะครับผม สมมุติครับ สมมุติให้ x มีค่าน้อยกว่า y นะครับผมซึ่งส่วนที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการพิสูจน์ ว่า ax มีค่ามากกว่า ay จริงหรือเปล่านะครับผม ซึ่ง จาก x มีค่าน้อยกว่า y จะได้ว่า y เนี่ยลบกับ x จะเป็นจำนวนสมาชิกของ n นะครับผมแล้วก็ จากที่เราดูนะครับผมตัวโจทย์เนี่ยเขาให้มาแล้วว่า ไอ้ a เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 0 และ a มีค่าน้อยกว่า 0 พอเรารู้แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า ลบ a ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกของ n เช่นเดียวกันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำตัวจำนวนนับเนี่ยมาคูณกันได้เลยนะครับผมก็จะเป็น ลบ a คูณอยู่กับ y ลบ x เป็นจำนวนสมาชิกของจำนวนนับ มาครับผมเราก็กระจายตัว ลบ a เข้าไปได้เลยนะครับผม ก็จะเป็น ลบ ay บวก ax เป็นจำนวนสมาชิกของ n นะครับผม ซึ่งความหมายของมันอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ax จะเป็น ax ลบด้วย ay นะครับผม ลบ ay เป็นจำนวนสมาชิกของ n จากที่เราดูนะครับผม และเราสังเกตได้นะครับผมนั่นหมายความว่า ค่าของตัว ax เนี่ย จะต้องมากกว่า ay ครับผม เพราะ ax เนี่ยรวมกับ ay อยู่ดังนั้นเนี่ยเราสรุปได้เลยนะครับผม ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยนะครับผมว่าตัว ค่าของ ax เนี่ย มากกว่า ay เป็นจริง ซึ่งพอเราพิจารณาเลยนะครับผม ทั้งขาไปเป็นจริง ขากลับเองก็เป็นจริง นั่นหมายความว่าจากโจทย์ที่ต้องการให้เรา พิสูจน์ว่าถ้า a มีค่า น้อยกว่า 0 แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x มีค่าน้อยกว่า y เป็นจริงครับผม